โอ้ยมาชนอะไรตอนนี้เนี่ย
อาจจะเป็นกลุ่ม E ที่ตก แต่ดูดูค่อยๆดูสถานการณ์กันไปครับ แบบ real time อ้าวมาแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับ
ได้ประตูไปแล้วครับโอ้พ้นหนึ่งนาทีมานิดๆเท่านั้นครับเข้าสู่นาทีที่สองบาเรนได้ประตูขึ้นนำครับจากทางด้านของหมายเลขสิบสองซาลมานมูฮัมหมัด ได้เล็งแล้วก็ปาดมาที่เสาสองให้ซอมานมูฮัมหมัดดีดเข้าไปครับ หนึ่งต่อศูนย์แล้วครับบาเลนขึ้นนำบรูไนไปแล้ว แล้วก็บุกต่อเนื่องเลยครับ อาลีไหลมาได้ยิงอีกแล้วครับแม่ซาลมานโอ้คนจ่ายคนยิงเป็นคนเดิมเลยครับเนี่ยครับต้องเล่นลูกลักษณะแบบนี้แหละครับฝากบอลขึ้นหน้ากับอับดุลลาอาลีครับ แล้วคนตามก็เป็นซาลมานมูฮัมหมัดครับ กลองจับมาที่ราฟาเอลโฟกาเจโร่ครับกุนซือชาวบราซิเลียนแล้วล่ะครับเกมนี้ก็ไม่มีผลต่อการเข้ารอบแล้วล่ะครับศักดิ์ศรีของชาติก็เล่นได้เต็มที่ครับเพื่อศักดิ์ศรีของชาติ เสร็จขึ้นมามูฮัมหมัด มีอาลีขออยู่ให้ไม่ได้ฝากเอาอาราบีอาลีขออยู่ให้ไม่ได้ฝากแล้วจะยก overhead ลูกนี้ก็เล่นกันสั้นๆแล้วจะยก overhead ลูกนี้ครับแล้วสุดท้ายเลือกเตะสกัดทิ้งเอาชัวร์ไปเลยครับทางด้านของกาเดมเลือกเตะสกัดทิ้งเอาชัวร์ไปเลยครับโอกาสลงสนามมาเป็นมือหนึ่งแทนที่ของมาฟูดนะฮะ ส่วนคนนี้ครับคุสไมนี่ลุสลีครับ ต้องการที่จะ ทำผลงานได้ดีที่สุดครับก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นี่ก็ให้สัมภาษณ์ว่า จะพยายามทำเพื่ออนาคตของบรูไนนะครับชุดนี้ก็มีแทรกเอา ยาลูกนี้ไปติด แล้วกลับมาเป็นบอลยาลูกนี้ไปติด แล้วกลับมาเป็นบอลของบาเรนครับ ดึงจังหวะช้าเลยครับ เอาอาราบี้ เล่นกับอัลซาดีจะไขว้ลูกนี้แม่ยากไปหน่อยบรูไนจะได้โต้ครับ เซตกลับมาตั้งกันใหม่
ป้าเหรอก็เริ่มมีผมขาวไงผมเริ่มขาวปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะใช้ง่ายแค่
ฮัสซัน ฮัสซันเนี่ยเล่นสั้นๆสวยแต่ว่าไม่แม่นละครับอัลซาดีดีดมาได้ปาดลูกนี้แม่ ลูกปาดของอัลอาราบี้ครับพยายามจะให้ที่จุดนัดพบกับซาลมานโมฮัมเหม็ดครับ แต่ว่าลูกนี้เนี่ยไปถึงช้าหน่อยเนี่ยครับต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ เกือบจะเบิ้ลประตูที่สองตัวเองครับซาลมานโมฮัมเหม็ดบรูไนเซตขึ้นมาบ้าง พยายามเล่นบอลยาวลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนแล้วครับ เป็นหมายเลขเจ็ดครับโมฮัมเหม็ดเฮลมี่ฮะ ดาวเตะวัยยี่สิบสองปีนะครับหลังให้ลูกนี้ ขยับขึ้นมาแล้วเล่นลูกโอเฮดข้ามหัวลูกนี้ก็บอลล้นออกไปครับ พยายามจะดึงโซนรับของบรูไนให้ขึ้นมาไล่เป็นหน้ากระดานนะครับแล้วก็ยกเล่นข้ามหลังลาย พยายามจะเล่นแบบนี้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเกมเลยครับบาเรน อับดุลลาอาลี เอาอะไร
พี่พอแก้วไหนดีคะ
ขอโมโคนะ
แตะยาวไปหน่อยแต่ยังแก้ได้แม่แต่ว่าบอลสุดท้ายพันแข้งพันขาไปเข้าทางของอบูซาม่าครับ วันนี้ยังไม่ทันเซฟก็โดนไปแล้วหนึ่งประตูนะครับอบูซาม่า เป็นผู้รักษาประตูที่ถือว่าเซฟเยอะมากๆครับในกลุ่ม B กลุ่มนี้ครับ ไหลขวางมาได้ซัดลูกนี้นี่ครับ กระโดดมาสไลด์บล็อกขวางไว้ได้ครับ ทางด้านของโมฮัมหมัดเฮลมี่ครับ เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมรับอยู่แล้วครับมีสลับเอาโบฮัสซันครับหมายเลขเก้าลงสนามมาแล้วครับบรูไน คิกอิน มีวิ่งข้ามหนึ่งคนแล้ว ไหลกลับมาให้ซาลมาน ซาลมานยึกยักอยู่แล้วคืนกลับมาที่อัลซันดี้ เล่นกับอัลอาราบี้ครับตีโค้งไปสวยและยกจะให้ลูกนี้ก็ โดนอ่านออกแล้วครับสุดท้ายบังบอลออกหลังไปทำได้ดีครับเซียสวานฮัสซัน จังหวะวิ่งโค้งจะเล่นหลังลายของอัลอาราบี้ครับ โดนอ่านออกซะแล้ว โตมาของบรูไน เนี่ยจังหวะนี้เอาออกมาได้ครับ แล้วฮาซิกให้ลูกนี้แม่โดนดักได้แล้วจะโต้แล้วครับของบาเรน โดนตัดกลับมาบอลออกหรือยังออกไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้ แม่เกือบจะตัดแล้วโต้คืนได้เหมือนกันครับหมายเลขสิบสามอย่างคาริลซาอับ อีกหนึ่งผู้เล่นตัวเก่าในแนวรับของบรูไนครับ เป็นคิกอินของบาเรนนะครับบรูไนนะมี ขยับเปลี่ยนชุดสองลงมาเสียบบ้างแล้วครับส่วนทางฝั่งบาเรนเนี่ยมีมายืนรออยู่สองคนนะครับ เอาอาราบี้ ซ้ายจ่ายกลับมาให้กับอัลซันดี้ มี อับดุลลาอาลีครับมาแปะบอลคืนแล้วยกเล่นหลังลายอีกแล้วครับแม่แต่ว่าลูกนี้โดนจับฟาวไปครับ โอ้ทางด้านของบรูไนครับ ไปผลักเข้าใส่ทางด้านของซาลมานนะ เป็นอามิรุนฮาซิกครับ แข้งตัวเก่งของบรูไนเลยครับ จังหวะมือออกเยอะไปหน่อยครับฟาวล์รวมครั้งที่หนึ่งของบรูไนในเกมนี้ครับ ฟรีคิกกดเล่นมาแล้ว ส่งอามาลีลงมาแล้วครับทางฝั่งของบาเรน หน้าเป้าเท้าซ้ายร่างยักษ์ครับ เบิ้ลมาลูกนี้ไม่แม่นเตะสวนลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ